สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมความสุขกันนะคะ วันนี้เรามาชมบอนสีนะคะ บอนสีไก่ราชาวดีค่ะ วันนี้เอาความสวยความสมบูรณ์ใบใหญ่นะคะ กัดสีสวยนะคะ สะดุดตามาให้ดูกันอีกแล้วค่ะ โดยธรรมชาติลักษณะใบของเขานะคะ ตระกูลไก่นะคะ ใบเขาจะใหญ่มากเลยนะคะ ใบใหญ่ลำต้นนะคะ ลายนี้ไก่ราชาวดีลำต้นจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ใบ ลักษณะใบนะคะ มีหูใบสูงนะคะ พื้นใบสีเขียว กัดลายสีขาวแล้วก็ ลายแซมชมพูกัดชมพูนะคะ ส่วนกระดูกใบนะคะจะเป็นสีเขียวเป็นสีเดียวกับพื้นใบเลยนะคะ ไก่ราชาวดีนะคะ ความสวยความสังเกตได้ชัดเจนก็คือการกัดสีขาวกับสีชมพูนะคะ เต็มใบนะคะ และเรื่อเป็นจุดกระจายเลยนะคะ ลักษณะใบของไก่ราชาวดีและไก่สุดสงวนนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะใบใหญ่นะคะ แล้วก็ก้านใบจะสูงยาวเลยนะคะ และส่วนการบำรุงดูแลรักษาเขานะคะ เราก็ตอนนี้เอาไว้ในที่ร่มนะคะ แล้วก็ร่มรำไรนะคะ แดดส่องถึง ส่วนการให้ปุ๋ยนะคะ เราก็จะให้เป็น ปุ๋ยเปลือกไข่นะคะ แล้วก็ปุ๋ยคอก และการดูแล จะสลับกันไปอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะคะ เราก็จะสลับกันให้ปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ สลับกับปุ๋ยเปลือกไข่และปุ๋ยคอกนะคะ และส่วนน้ำมะนาวนะคะ เราก็จะให้เป็นช่วงนะคะ เราใช้เปลือกของมะนาวนะคะ วางในกระถางเลยนะคะ แล้วก็ให้เขาย่อยสลายไปเองเลยนะคะ ค่ะ เพื่อนๆคะ วันนี้มุมความสุขจูนก็ได้นำไก่ราชาวดีนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ความสวยความใบใหญ่ต้นยาวนะคะ เราดูแลกันอย่างไรนะคะ ค่ะ หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะ คลิปนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่เข้ามาชมคลิป และทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ